ถึงคราว Dr.Vii Team แฮปปี้บ้างแล้ว วันนี้มาแชร์บรรยากาศกินเลี้ยงสิ้นปีที่ร้าน Wisdom บุฟเฟ่นานาชาติ จัดกันไปเต็มๆกับอาหารระดับพรีเมียมสำหรับพวกเราแล้วเรื่องกินเรื่องใหญ่ งานนี้ต้องกราบขอบคุณ ซี อี โอ Dr.Vii อร่อยกันแค่ไหนก็ให้ภาพมันเล่าเรื่อง ขนาด ซี อี โอ น้อยของพวกเราก็ยังแฮปปี้ ต้องบอกเลยว่าเรื่องกินเราตั้งใจไม่แพ้ตอนให้บริการคนไข้เลยจ้า อื้อหือมันฟินสุดๆ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ของหวานก่อนเข้ากิจกรรมเล็กๆน้อยๆกรุบๆกริบๆก็แฮปปี้ไปตามๆกัน อิ่มท้องกันแล้วก็พร้อมกลับไปให้บริการคนไข้แบบเต็มที่ต่อๆไปในทุกๆปีเลย